อัปเดตหุ้นโลก และ ดี อาร์ แนะนำทุกสัปดาห์ เพียง แอดไลน์ at KKPS และลงทะเบียน ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับสวัสดีผู้ชมรายการตรงประเด็นทุกท่านนะครับก็วันนี้ที่อยากจะเน้นเป็นพิเศษนะครับคือเป็นตราสารการลงทุนในประเทศนะครับก็คือเรื่องของค่าเงินบาท กับพันธบัตรไทยนะครับที่มันมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบกับนักลงทุนนะครับเป็นจำนวนมากนะครับก็อยากจะมาคุยเรื่องของสาเหตุนะครับแล้วก็ กลยุทธ์ว่าจะทำอย่างไรกับพอร์ตที่มีอยู่หรือว่าเงินใหม่นะครับที่อาจจะใช้เป็นจังหวะในการลงทุนดีนะครับสำหรับเรื่องของพันธบัตรไทยนะครับตราสารหนี้ไทยรวมทั้งค่าเงินบาทด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะมาคุยนะครับพอดี partner ของเรานะครับ Goldman Sachs Asset Management นะครับมีการออกบทวิเคราะห์ รายเดือนนะครับ Multi Asset Solution Outlook สำหรับเดือนกันยายนนะครับผมก็จะมาสรุปนะครับ Key Takeaway นะครับบทสรุปสำคัญให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับแล้วก็ในบทสรุปนั้นเนี่ยนะครับมีเรื่องนึงที่เขาเน้นเป็นพิเศษนะครับก็คือเรื่องของการลงทุนทางด้าน เอ ไอ นะครับ ผลกระทบนะครับผลบวกหรือผลลบนะครับต่อเศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจโลกนะครับรวมทั้งเรื่องของผลต่อเนื่องมาที่ตลาดหุ้นด้วยนะครับ นะครับก่อนอื่นไปดูตลาดเร็วๆก่อนนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หุ้นทั่วโลกยังบวกได้นะครับอีก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะเริ่มเห็นว่าผู้นำเนี่ยมันจะเริ่มเอียงไปทางด้าน emerging market นะครับทั้ง เมืองจีนนะครับ แล้วก็ประเทศอื่นนอกจีนเนี่ยนะครับตลาดอื่นนอกจีนเนี่ยก็บวกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับส่วนหุ้นสหรัฐก็ยังบวกได้นะครับแต่บวกน้อยกว่าที่ประมาณสักเปอร์เซ็นต์ครึ่งนะครับตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับผลตอบแทนก็ยังบวกอีกเล็กน้อยนะครับประมาณ จุดสอง ถึง จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับมีอันนึงที่เคลื่อนไหวรุนแรงนะครับก็คือเรื่องของค่าเงินนะครับถ้าเราดูตาราง นะครับแถวล่างๆนะครับเรื่องของ currency จริงๆ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับมันจะอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับเทียบกับสกุลเงินหลักๆนะครับอย่างเช่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Japanese Yen นะครับอ่อนค่าไปประมาณสัก จุดหนึ่ง จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กลายเป็นว่าอ่อนค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินบาทเนี่ยถึง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวในระยะสั้นที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเดี๋ยวมาคุยประเด็นนี้กันด้วยนะครับ โอเคแต่ ก่อนจะไปที่ Multi Asset Solution Outlook นะครับ Goldman Sachs Asset Management นะครับสำหรับเดือนกันยายนก็มีตัวเลขเงินเฟ้อนะครับออกมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับการคาดการณ์ของตลาดนะครับประมาณ จุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับเพราะฉะนั้นข้อสรุปตรงนี้ก็คือว่า น่าจะทำให้ Fed นะครับในสัปดาห์นี้ไม่มีอุปสรรคในการลดดอกเบี้ยนะครับกลับมาลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เราก็เชื่อว่านะครับน่าจะปรับลดดอกเบี้ยได้ต่อเนื่องนะครับในการประชุมสามครั้งที่เหลือของปีนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยมันดูอ่อนแอลงนะครับเฟดน่าจะเข้ามาช่วยประคองตรงนี้นะครับ บทสรุปนะครับ Multi Asset Solution นะครับถ้าดูมุมมองของ Line Asset Class นะครับก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับอะไรมากสำหรับเดือนนี้นะครับก็คือมีมุมมองเป็นกลางกับหุ้นทั่วโลกนะครับต้องบอกว่าปัจจัยพื้นฐานแข็งแรงนะครับในแง่กำไรบริษัท แล้วก็ความไม่แน่นอนทางด้านการค้า ลดลงมานะครับแล้วก็เฟดกำลังจะมีการปรับลดดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งนะครับรวมทั้งการลดภาษีนะครับจาก One Big Beautiful Bill นะครับภาษีเงินได้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยแต่ว่าตัวที่มา offset ให้ไม่ overweight นะครับแต่ว่าเป็นแค่เป็นกลางเนี่ยเป็นแค่ neutral เนี่ยเพราะว่า ระยะสั้นนะครับในครึ่งหลังของปีนี้นะครับเราเห็นการอ่อนตัวของตลาดแรงงานนะครับอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของราคา valuation ของหุ้นเนี่ยวันนี้ยังดูค่อนข้างตึงนะครับก็ในภาพรวมก็เป็น neutral นะครับ neutral กับพันธบัตรรัฐบาลทั่วโลกพันธบัตรรัฐบาลประเทศหลักๆอย่างสหรัฐและทั่วโลกด้วยนะครับ เหตุผลสนับสนุนเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนไปนะครับเงินเฟ้อเนี่ย มันอาจจะเร่งตัวขึ้นมานะครับล่าสุดที่บอกไปสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับอยู่ที่ จุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month มันเร่งตัวขึ้นจาก สองถึงสาม เดือนก่อนนะครับจากจุดหนึ่งมาเป็นจุดสองแล้วก็จุดสามนะครับแต่ว่าอันนี้หลักๆมันจะมาจากเหตุผลเรื่องของภาษีนำเข้านะครับซึ่ง เราค่อนข้างจะเห็นชัดแล้วนะครับจากตัวเลขที่เข้ามาเนี่ยถึงแม้จะขึ้นภาษี ไปในระดับแถวๆจากเดิมนะครับประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ ราคา import นะครับไปที่สหรัฐนะครับมันขึ้นมาล่าสุดเนี่ยอาจจะแถวแถวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ละและกำลังจะขึ้นไป สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามประมาณการของเราแต่ว่าผลต่อราคาสินค้าเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมากเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นภาวะชั่วคราวแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็นเงินเฟ้อเนี่ยกลับมาเป็นขาลงได้แล้วก็เชื่อว่า Fed จะเชื่ออย่างนั้นนะครับจากตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาแล้วก็จะไปให้ความสำคัญกับการดูแลตลาดแรงงานมากเป็นพิเศษนะครับ มากกว่าให้ความสำคัญเรื่องของเงินเฟ้อที่จะเพิ่มขึ้นแค่ชั่วคราว อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับก็สนับสนุนการลงทุนในพันธบัตรแต่ว่า พอมันมีความไม่แน่นอนนะครับเรื่องภาษีนำเข้าตรงนี้แล้วเงินเฟ้อมันอาจจะเพิ่มขึ้นไปก่อนนะครับจนกระทั่งสิ้นปีนะก็อาจจะทำให้เกิดความผันผวนได้อยู่มันก็ในภาพรวมนะครับก็ยังเป็นกลางกับพันธบัตรทั่วโลกนะครับ แต่ว่าจะมีมุมมองนะครับลงทุนต่ำกว่าเกณฑ์ใน corporate bond นะครับจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องของ fundamental เท่าไหร่นะครับอัตราการผิดนัดชำระหนี้ยังต่ำนะครับแล้วก็บริษัทนะครับที่ประกาศผลประกอบการที่เป็นผู้ออกหุ้นกู้นะครับทั้ง High Yield แล้วก็ Investment Grade Bond เนี่ยยังค่อนข้างให้กำไรที่แข็งแรงนะครับแต่ว่าแค่ว่าเรื่องของ valuation ก็คือตัว spread เทียบกับพันธบัตรเนี่ยมันดูแคบไปหน่อยนะครับส่วนค่าเงินดอลลาร์นะครับเดี๋ยวมาคุยกันที่ดอลลาร์กับไทยบาทเป็นการเจาะจงนะครับแต่ว่าถ้าดอลลาร์กับ currency หลักๆโดยเฉพาะยูโรเนี่ยก็น่าจะอ่อนค่าลงนะครับแต่ว่าดอลลาร์เทียบกับ currency หลักอื่นๆเนี่ยมุมมองเป็น neutral อยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นเยนวันนี้ก็ยัง neutral นะครับแล้วก็ currency หลักอื่นๆด้วยนะครับแต่เราเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องเทียบกับเงินบาทตอนท้ายนะครับ โอเคก็ ในใน paper ฉบับนี้นะครับของ Goldman Sachs Asset Management อันนึงที่เน้นเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ ก็คือ เรื่องของการลงทุนทางด้าน เอ ไอ นะครับซึ่งเขาประเมินออกมานะครับว่าสัดส่วนเนี่ยมันจะสูงมากนะครับในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยอาจจะตกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ แล้วก็ถ้าคำนวณมานะครับต้องบอกต้องยอมรับนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับมันจะไปที่บริษัทผลิต คอมพิวเตอร์ชิปนะครับซึ่งพวกนี้อัตรากำไรสูงนะครับแล้วก็ ผล ต่อเนื่องต่อเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยนะครับคือเวลาลงทุนเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับมันต้องมีการสร้าง Data Center ต้องมีการก่อสร้างต้องมีการจ้างงานอะไรพวกนี้นะครับในภาพรวมเนี่ยจาก หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นการเติบโตเศรษฐกิจของสหรัฐในปีหน้าเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือตก จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องบอกว่าแรงพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันนะครับ การ นโยบายการลดภาษีของทรัมป์นะครับ One Big Beautiful Bill เนี่ยจะช่วยเศรษฐกิจปีหน้าประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์หมายความว่าการลงทุนใน เอ ไอ Infrastructure เนี่ยช่วยเศรษฐกิจแรงกว่าการลดภาษีด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เอาสองตัวนี้มารวมกันนะครับมันจะได้ว่าตกประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่การเติบโตปกตินะครับเป็นส่วนเพิ่มเข้ามา แล้วก็การเติบโตปกติเนี่ยมันจะมีค่อนข้างชัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าครึ่งหลังของปีนี้มันมีความไม่แน่นอนทางการค้าเข้ามาทำให้เศรษฐกิจมันชะลอตัวหน่อยนะครับพอเรื่องนี้มันผ่านพ้นไปนะครับมันก็จะมีการ rebound ขึ้นมาได้แล้วเพิ่มเสริมเข้าไปอีกนะครับ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งสหรัฐเนี่ยเวลาโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ดูค่อนข้างดีทั้งในแง่ของการ เติบโตของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การเติบโตของกำไรของหุ้นนะครับมันก็เป็นที่มานะครับถึงแม้เราเคยเรียนในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าช่วงนี้เราจะชอบตราสารหนี้หรือพันธบัตรมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ากำลังจะลดดอกเบี้ยนะครับ เราก็อาจจะลงทุนในอัตราที่เร็วกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยเอียงมาลงทุนทางด้านตราสารหนี้มากเกินไปแล้วไม่สอดคล้องกับ risk profile ของตัวเองคือถ้าสามารถรับความเสี่ยงหุ้นทั่วโลกหรือหุ้นสหรัฐได้เนี่ยก็ควรจะมีสัดส่วนหุ้นนะครับในระดับที่เหมาะสมนะครับมีไม่น้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีความไม่แน่นอนระยะสั้นนะครับผลกระทบเศรษฐกิจกับกำไรในช่วงครึ่งหลังของปีนี้แต่ว่าเราคิดว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าภาพปีหน้าเนี่ยมันดูดีนะครับแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยเราเชื่อว่ายังเป็นวงจรขาขึ้นต่อเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่ายังไงเนี่ยถ้ายังลงทุนต่ำกว่าเกณฑ์ในหุ้นอยู่นะครับหรือว่า mandate ที่มีสัดส่วนหุ้นอยู่พอสมควรนะครับตั้งแต่ port balance ขึ้นไปจนถึง aggressive เนี่ยควรจะเป็นลักษณะของการทยอยลงทุนนะครับไม่ใช่รอให้มันมีการย่อตัวอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีการย่อตัวนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นยังขึ้นไปต่อเนี่ยเราก็จะ miss ขาขึ้นของตลาดแล้วก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ในแง่ของการวางแผนผลตอบแทนที่เราประเมินไว้ใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ ทีนี้เรื่องของ เอ ไอ นะครับมันก็จะมี อีกอันหนึ่งที่ตามมานะครับก็คือแล้วผลกระทบ ทางลบล่ะมีหรือเปล่านะครับสิ่งที่คนจับตามองเนี่ยก็คือเรื่องของ การที่ เอ ไอ เข้าไป replace คนงานนะครับพนักงานบริษัทต่างๆนะครับทาง Goldman Sachs Asset Management เนี่ยเขาก็ไปวิเคราะห์มานะครับอันนี้จริงๆเป็นบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านตลาดแรงงานกับเรื่องเทคโนโลยีอีกทีหนึ่งนะครับต้องบอกว่า ผลกระทบเนี่ยจำกัดมากนะครับคือถ้าเรามองใน sector ที่สามารถที่จะถูก disrupt ด้วย เอ ไอ ได้เนี่ยมันมีการศึกษาออกมานะครับว่าอาจจะตกประมาณสักจุดหนึ่งถึงจุดสามเปอร์เซ็นต์ในแง่ของ unemployment rate นะครับอันนี้เจาะไปที่ sector พวกนั้นนะครับ อพอเป็นภาพรวมทั้งเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะถูก dilute ลงไปนะครับถูกลดผลกระทบลงไปอีก แล้วก็พอไปดูใน sector ที่รับผลกระทบเนี่ยกลายเป็นว่ากลุ่มคนที่กระทบจริงๆเนี่ยจะเป็นคนที่อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี นะครับแต่ว่ากลุ่มคนตั้งแต่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยกลายเป็นว่าอัตราการเติบโตของการจ้างงานถึงแม้จะอยู่ใน sector ที่อาจจะถูก disrupt ได้เนี่ยก็กลายเป็นว่ายังเติบโตได้ดีนะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยระยะสั้นเนี่ย ปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยผลกระทบต่อตลาดแรงงานเนี่ยดูไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็คงต้องมาติดตามภาพยาวอีกทีหนึ่งนะครับ คำถามตามมาก็คือว่าการลงทุน เอ ไอ เนี่ยมัน over spending ไปหรือยังนะครับ ถ้าเทียบกับการลงทุนในเทคโนโลยีในอดีตเนี่ยต้องบอกว่าก็มีประเด็นให้ concern หรือว่ากังวลเหมือนกันนะครับกราฟทางด้านซ้ายมือนะครับดูแท่งสีเขียวนะครับเป็นการลงทุนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามจนถึงปัจจุบัน มันจะตกประมาณสัก เอ ไอ เนี่ยตกประมาณสัก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ มันก็สูงกว่า internet bubble นะครับช่วงนั้นจะมาตกประมาณสัก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็จะต่ำกว่าที่แรงสุด bubble แรงสุดจะเป็นช่วงปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับอันนั้นเป็นการลงทุนสร้าง railway นะครับใน ยู เค อันนั้นตกไป แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั้นก็แรงเกินไป แต่ว่าทาง Goldman Sachs Asset Management เนี่ยเขาไม่ได้เป็นห่วงประเด็นนี้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารอบนี้เองเนี่ยการลงทุนมันเกิดขึ้น กับบริษัทที่มีกระแสเงินสดแล้วก็งบดุลที่แข็งแรงมากนะครับถ้าดูกราฟด้านขวามือเนี่ยนะครับให้ดูจุดแล้วเขียนเปอร์เซ็นต์ไว้นะครับก็คือ การลงทุนคิดเป็นสัดส่วนของกระแสเงินสดบริษัท tech ขนาดใหญ่นะครับ Amazon Microsoft Meta Google เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกระแสเงินสดนะครับหมายความว่า ไม่ได้ลงทุนเกินตัวนะครับสัดส่วนก็คือตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจนถึงประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุก็เพราะว่า บริษัทพวกนี้นะครับมีสายป่านที่ยาวจริงๆนะครับแล้วมีงบดุลแข็งแรงมีกระแสเงินสดเยอะแล้วก็มีความสามารถที่จะเอาการลงทุนนี้แปลงไปเป็นรายได้นะครับได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเขามีผู้ใช้ในแพลตฟอร์มใน Ecosystem ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ทีนี้ ขอข้ามไปดูหน้านี้เลยนะครับแล้ว valuation ของหุ้น tech ขนาดใหญ่พวกนี้ดูเวอร์เกินไปหรือยังนะครับก็ต้องบอกว่า ดูตึงหน่อยแต่ว่าไม่ได้เวอร์มากนะครับดูกราฟทางด้านซ้ายมือก็คือ ดู พี อี ratio นะครับแบบ forward สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยเห็นว่าช่วงที่มันขึ้นไปหนักๆนะครับขอลบไปตัวหนึ่งนะครับ Magnificent Seven เป็น Magnificent Six นะครับเหลือแค่ เจ็ด ตัวนะครับตัด Tesla ออกไป เพราะมันมีปัจจัยอย่างอื่นที่เข้ามาแทรกซ้อนเยอะนะครับไอ้ Magnificent Six เนี่ยมันเคยมี พี อี นะครับถึงประมาณ สี่สิบ เท่าในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับวันนี้เองเนี่ยลงมาที่ประมาณสัก สามสิบ เท่านะครับทั้งทั้งที่กำไรเนี่ยมันก็ยังโตได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็การคาดการณ์กำไรก็ไม่ได้ optimistic หรือเวอร์มากเกินไปนะครับดูกราฟทางด้านขวามือนะครับ Magnificent Six เนี่ยคาดการณ์กำไรการเติบโตในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าเทียบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็อยู่ที่ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้มีความคาดหวังที่เยอะเกินไปนะครับกับการเติบโตกำไรของหุ้นนะครับ มันโดยสรุปนะครับก็ เรายังน่าจะเห็นนะครับ การลงทุนทางด้าน เอ ไอ เนี่ยเป็นปัจจัยหนุนทั้งเศรษฐกิจในภาพใหญ่นะครับไม่ใช่แค่กลุ่มเทคเองนะครับมันมีผลต่อเนื่องด้วยแล้วก็เรื่องของกำไรหรือว่าการคาดการณ์ราคา valuation ของกลุ่มเทคพวกนี้นะครับก็อาจจะตึงนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ดูน่ากังวลขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเสริมนะครับอันนี้พูดถึงบทวิเคราะห์เนี่ยจบไปแล้วนะฮะอันนี้เป็น conference นะครับ ของกลุ่มเทคนะครับที่ Goldman Sachs นะครับเขาจัดขึ้นนะครับในสัปดาห์ที่แล้วที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ก็มีบริษัทใหญ่ๆนะครับมาให้มุมมองนะครับซึ่งต้องบอกว่าในภาพรวมค่อนข้างโอเคนะครับอย่างเช่น NVIDIA เนี่ยก็บอกว่า demand นะครับจาก Hyperscaler นะครับหรือว่ากลุ่มบริษัทที่เป็น Cloud Service ขนาดใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ายังค่อนข้างแข็งแรงนะครับ Meta หรือว่าผู้ให้บริการ Facebook เนี่ยก็บอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยเอา เอ ไอ ไปใช้นะครับเพื่อที่จะ เพิ่มรายได้จากการโฆษณาเนี่ยก็บอกว่ามันสามารถนะครับช่วยกระตุ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ สามารถ target โฆษณาได้ถูกจุดมากขึ้นนะครับมีอัลกอริทึมที่ดีขึ้นนะครับจนกระทั่งมันช่วยเพิ่มรายได้ตรงนี้นะครับ Alphabet นะครับหรือคนที่ให้บริการ Google เนี่ยก็บอกว่า runway ในแง่ของการ adopt ใช้ cloud service เนี่ยมันยังน่าจะไปได้อีกไกลพอสมควรนะครับส่วนคนที่เป็น credit card นะครับ Mastercard หรือ Visa เนี่ยก็บอกว่าเรื่องของการ trade down นะครับผลกระทบจากมาตรการกีดกันการค้านะครับราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยยังไม่เห็นนะครับในแง่ของ purchasing power ผ่านการ spending เท่าไหร่นะครับ โอเคครับนะสะดุดนิดนึง อ๋อโอเค โอเคครับพอดีโทษทีนะครับสไลด์หายไปเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับสองเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ ค่าเงินบาทนะครับแล้วก็ตราสารหนี้ ของไทยนะครับที่มีประเด็นเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับค่าเงินบาทเนี่ยมันมีการแข็งค่าขึ้นมาเร็วนะครับหลุดระดับสามสิบสองลงมานะครับก็เราเห็น จริงๆถ้าไปเทียบกับสกุลเงินอื่นๆในเอเชียเนี่ยบาทแข็งค่อนข้างแรงกว่าที่อื่นมาก นะครับก็โอเคส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าของบาทเองเนี่ยมันมีปัจจัยพิเศษของประเทศไทยเข้ามานะครับก็คือค่าเงินบาทจะมีความสัมพันธ์กับราคาทองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของ การเมืองนะครับมันมีทิศทางที่คลี่คลายลงมานะครับแต่ว่าเราเนี่ยไปประเมินนะครับ sensitivity ความอ่อนไหวต่อราคาทองเทียบกับเงินบาทนะครับแล้วเราก็ไปดู flow นะครับถ้าเกิดภาพการเมืองคลี่คลายเนี่ยเราควรจะเห็น flow เข้ามาในตลาดหุ้นจากนักทุนต่างชาติหรือตลาดพันธบัตรในปริมาณเยอะๆนะครับซึ่งทั้งสองอันเนี้ย flow เราก็เห็นค่อนข้างปกตินะครับไม่ได้กระชากขึ้นแรงแต่อย่างใดแล้วก็ความสัมพันธ์กับราคาทองเนี่ย มันก็เรียกว่าแข็งเกินกว่าที่ราคาทองจะอธิบายได้ไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราสรุปอย่างนี้ครับว่ามันเป็นปัจจัยเชิงเทคนิคซะเยอะนะครับก็คือว่า มีนักลงทุนนะครับกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็น real money นะครับพวกนี้ก็อย่างเช่นพวก mutual fund นะครับพวก insurance นะครับ sovereign wealth fund นะครับ pension fund อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ พอบาทเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานะครับมีการแข็งค่านะครับจากสามสิบสี่มาเป็นสามสิบสองเนี่ยเราเห็นนักลงทุนกลุ่มนี้นะครับพยายามลด exposure ในค่าในในตัวค่าเงินบาทแล้วก็ไปเพิ่มดอลลาร์มากขึ้นนะครับอาจจะเป็นการถือเงินดอลลาร์มากขึ้นนะครับหรือว่าเป็นการลดสัดส่วนการ hedging ยู เอส ดอลลาร์นะครับทำให้โดยโดยสุทธิแล้วเนี่ย effectively นะครับมันเท่ากับว่าเป็นการ short ค่าเงินบาทแล้วก็ long ยู เอส ดอลลาร์มากขึ้นนะครับในระดับที่สูงที่สุดในรอบประมาณสามปีนะครับแต่ว่าพอมันเริ่มมีข่าวที่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะแข็งต่อไปได้นะครับทั้งการเมืองหรือว่าราคาทองแล้วมันหลุดสามสิบสองลงมานะครับทำให้นักทุนกลุ่มนี้จะต้องรีบ ปรับ position กลับลำนะครับแล้วต้องมีการเพิ่ม position ของบาทแล้วก็ลดสถานะการ short ตรงนี้นะครับทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับต้องบอกว่า ตรงสถานะตรงนี้นะครับที่เป็นปัจจัยเชิงเทคนิคเนี่ยมันคลี่คลายลงมาเยอะนะครับ จากที่เคย short แรงๆเนี่ยวันนี้ ค่อนข้างจะกลับเข้าไปใกล้สถานะที่เป็นกลาง แล้วนะครับแต่ว่าถ้าดู pattern ในอดีตเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเหวี่ยงขึ้นไปทางบวกนะครับมันเวลามันสวิงเนี่ยมันจะสวิงขึ้นไปอีกทางแรงมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับที่บาทเนี่ยมันจะไป test สามสิบเอ็ดได้ เพราะฉะนั้น นัยสำคัญตรงนี้นะครับเราเชื่อว่าสำหรับคนที่มี ฐานะการลงทุนฐานะการลงทุนในดอลลาร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็โดนผลกระทบจากค่าเงินบาทที่แข็งเนี่ย อยากจะให้ถือผ่านช่วงความผันผวนตรงนี้ไปนะครับอย่าไป cut loss นะครับเราเชื่อว่าเป็นปัจจัยเชิงเทคนิคซะเยอะนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่หาจังหวะแลกเงินอยู่นะครับจากบาทไปเป็นดอลลาร์เนี่ยจริงๆสามสิบสองหรือหลุดสามสิบสองเนี่ยเราคิดว่าก็แข็งพอสมควรนะ แต่ว่าอาจจะทำไม้แบบทยอยทยอยนิดนึงนะครับแล้วก็พอเห็นสามสิบเอ็ดเนี่ยค่อยแลกเงินในระดับปริมาณที่เยอะหน่อย นะครับทีนี้เรากลับไปเช็คนะครับที่เงินบาทแข็งค่าที่ระดับประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหก สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด เนี่ยเทียบกับปัจจัยพื้นฐานนะครับมันแพงไปเกินไปหรือยังแข็งเกินไปหรือยังนะครับก็ต้องบอกว่าเริ่มแข็งเกินไประดับหนึ่งแล้วนะครับถึงแม้เราจะมองในมุมของบาทที่ เอื้อต่อการแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ประเทศไทยเงินเฟ้อต่ำประเทศไทยนะครับมี ตัว foreign reserve เยอะนะครับทำให้ไอ้ความผันผวนของบาทเนี่ยมันอยู่ระดับปานกลางนะครับแต่พอเราไปดูเทียบกับดอกเบี้ยของบาทซึ่งต่ำมากๆนะครับเทียบกับดอกเบี้ยในอเมริกานะครับแล้วก็ไปปรับด้วยเรื่องของเงินเฟ้อแล้วนะครับไปปรับด้วยเรื่องของความผันผวนแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็ยังดูแพงกว่าประเทศอื่น currency ของประเทศอื่นใน emerging market อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มานะครับว่าเราก็เลยคิดว่าสามแถวแถวหย่อนสามสิบสองเนี่ยแข็งไปนะครับแต่ว่าอาจจะเห็นความผันผวนและโอกาสที่จะไปเทสสามสิบเอ็ดได้เหมือนกันในระยะสั้นนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของ position นะครับเหมือนกันที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับก็คือ bond yield นะครับพันธบัตรของไทยนะครับถ้าท่านสังเกตนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนตราสารหนี้ของไทยเนี่ยหลายๆกองจะมีผลขาดทุนมากกว่าปกตินะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของการคาดการณ์เรื่องของดอกเบี้ยขาลงนะครับแต่ว่ามันเป็นการคาดการณ์ที่มากเกินไปนะครับทำให้ นักลงทุนนะครับกองทุนตราสารหนี้ไทยที่ลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารหนี้ระยะกลางถึงยาวเนี่ยมันมี inflow ไหลเข้ามาเยอะมากนะครับ อพอดีไม่ไม่มีชาร์ตโชว์ตรงนี้นะครับ ลืมสไลด์ไปนะครับก็แต่ว่าถ้าจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือว่า flow ตรงนี้มันเข้ามาแรงมากในหกเดือนที่ผ่านมานะครับถามว่ามันมาจากไหนนะครับหลักๆเนี่ยมาจาก Fixed Term Fund นะครับซึ่งต้องบอกว่า Fixed Term Fund เนี่ย เป็นการลงทุนที่ไม่ได้มีผลกระทบจาก Mark to Market นะครับก็คือการถือครบอายุหกเดือนหรือสามเดือนอะไรก็ว่าไปนะครับมันหมายความว่านักลงทุนที่ย้ายเงินจาก Fixed Term Fund มาลงทุนใน Medium to Long Term Bond Fund นะครับซึ่งอาจจะเห็นการขาดทุนรายวันในระดับที่ค่อนข้างสูงได้พอสมควรเลยเนี่ยนะครับ มีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดความ mismatch ของการรับความเสี่ยงนะครับก็คือว่าถ้าเขาเห็นว่าอันนี้มันเกิดผลขาดทุนขึ้นแล้วเนี่ยรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะมีการขายเพิ่มเติมนะครับจากเม็ดเงินที่มันเข้ามาเยอะในช่วงหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็น bond yield นะครับตัวสิบปีเนี่ยเด้งขึ้นจาก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่กี่วันแล้วก็พวก long term กับ medium term bond fund บางกองเนี่ยนะครับ มีผลขาดทุนสูงสุดในรอบเกือบหนึ่งเดือนนะครับซึ่งมันอาจจะฟีดให้เกิดการเทขายกองทุนพวกนี้ต่อเนื่องได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรายังมีมุมมอง neutral นะครับเพราะว่าเชื่อว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยจะลดดอกเบี้ยอีกสองครั้งทำให้ดอกเบี้ยลงไปที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีการปรับ position ระยะสั้นนะครับแล้วก็ทำให้กองพวกนี้มีปัญหานะครับเรื่องของการเทขายแล้วก็ทำให้ yield มันเด้งขึ้นได้ในระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้น ให้เล็งในแง่ของ target ในการกลับเข้าไปซื้อนะครับวันนี้ถ้าเล็งแถวๆตัวสองปีนะครับ bond yield คือ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เราคิดว่าระดับที่น่าลงทุนเนี่ยคือประมาณสักแถวๆ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามห้า นะครับหรือว่าเริ่มทยอยลงทุนได้นะครับในระดับที่ bond yield มันขึ้นไปประมาณแถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดสอง ขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้รอจังหวะนิดหนึ่งนะครับมีโอกาสที่ยิวมันจะเด้งขึ้นได้ต่อแล้วก็กองพวกนี้อาจจะมีผลขาดทุนได้ อีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าก็จะกลับไปเป็นเวลาเดิมนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับของวันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ